มีบ่ สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนนะจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง ฝนตกลิ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กันนะ บ่ได้ไปไสอีกแล้วพี่น้อง อยู่เฮือน สิย่างเลาะกลางบ้านก่อนบัดนี้ มาฉีดยาพี่น้องเอ้ยไก่สิมาฉีดยา เรือนป่าว่าพี่น้องเอ้ย ฉีดยา
จ้า
เออ
จ้าหยัง
ฉีดยาบ้านแล้วยาวิตามินแล้ว เฮ็ดยังไง
ไปดีพี่น้อง เปิดกล้องค่ะ ไปดี เปิดกล้องกับปากว่า โอ้ย สบายดีพี่น้อง
บอกที่เนี่ยยังเนี่ย
ไปตั้งไปตั้ง
ใส่ตามาโฮง
เอ
หู
พี่น้อง
อ
ทางต้องกินแบบนี้มันจะฝนตก
หมอเมื่อกี้นี่ไก่เห็นเจ๊หน้าแดงเพิ่น ซักพี่น้องเอาฉีดยาก็เลยแบบ ก็เลยอยากฉีดน้ำ
อยู่กับฉีดวัคซีน
หมอวิตามินนะนะ เฮากับคนแบบ อยากอ้วนเนี่ยนะเฮาก็เลยอยากอยากก็เลยฉีด
เจ๊แดงนะอ้วนแล้วอันนี้
<laughs>
มันจะมันจะให้หนาได้กว่านี้อีกพี่น้องเอ้ย
บ่
ใส่หน้าแดงก็จะมานั่งทางขาด
คันอ้วนน่ะหน้าแดงกว่านั้นบ่ปะ
กินยาเข้าไปหนามันแดงกว่านี้
เออ
เจ้าเบิ่งบ่
มากระทินพี่น้องเอ้ย
กระทิน ตำหมักมุ่ง
ฮะ
มาบ่แข่งขันแล้ว
ยัง ดูเนาะเคยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มากลางคืนเนี่ยเห็ดยังอยู่
บ่มีหยัง
ฮะ
บ่มีหยัง
<laughs> โอ้ยอยากหน้าแดงสำเจหน้าแดงนี่เนาะ <laughs>
หน้าแดงเจ๊หน้าแดงบ่
เออ
ไผ
ซัก
ไผอันไผมักหน้าแดงคือเจหน้าแดงแล้วลอดก็หน้าจอออกมาเลยเด้อพี่น้อง
หน้าเจ๊หน้าแดงนะพี่น้อง
ลอดหน้าจอออกมาโลด
ซักไปแขนบ่
โอเค
มีบ่ ซักกันซักกันจักมือปะสามมืออะไรหรือว่ามือเดียวแล้ว
จากเข็ม
เนาะ
เดียวแม่โอ้ยซักซักนำมุกก็ได้
สามเข็ม
มือมือเข็มเหรอ แล้วผ่านไปมันมีแบบ
เดียวเด้ เดียวมาเข็มรับตาไว้ เอาซัก
โอ้
ตื่น
จะ จะได้ผู้ซักนี่แหละสิลงลงนี่
ซักย่างและเป็นสอบ
เออ
โอ้มันโอ้มันตัวนั่นนะสี่สี่แต่ไม่ได้สอบก่อน
มันเสือว่ายาง
อืม
อ่าปากหันใจ
ไอ้กระตวดแล้วเลย
ตัวคันเฮาคันเฮาขาเฮาอนาคตแม่ร้านมันกับบ่ตัว บางคนเฮายัง มีเหงื่อมีแห้งมันก็ซักเข็มเดียวมันก็ตัว มันตัวอยู่
ตัวอยู่ ออกอันเย็นเด้ออันนั้น
ออกคือบอลนะมีหูเสียออก ตัดรอมาต้องหลุด
ออกออกเย็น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 เนาะ
เออมันขา
เอาขาออกออกปากออกที่ดังเป็นอาย
มีแห้งเหรอพี่น้องไอ้บัดเลย เออเอาเมียอีกสามคน ผมได้จะได้เมียเพิ่มมาซัก
แต่มันยังเหมือนกับเจ๊ยแดงก็ยังซักพี่น้องเลย
ได้หัวบ่จ๊ะ ได้หัวอยู่บ่
อยากได้แต่มันบ่มี
อยากได้ต้นผมมีเจ๊ละแรงของพี่น้องเอ้ย ยายเหมือนยายเหมือนยิ้ม
เพราะว่ามันยังเหมือนกับเจ๊ยแดงฮะก็หลอดตายแต่พี่น้องเลย
หนาแดงก็ยังเหลือง
น้ำยังเหมือนยังเหลือง ตาเจ๊ยแดงแดงเก่า
ยังหลอดตายยัง
เบื่อเห็ด
เบื่อเฮ็ด
มันยังมีหก
เออ
คืนวัน
กลับไปพัง
คืนวันนี่พัง
ได้ยากเจ๊แดง
พัง จะเห็นกับพ่อ
บ่
ตายที่รถก็ถอดรถไม่ได้
ตายังขี่รถก็ขอสโลปไปเซย
บ่
แค่ด้วงกับมัน นางบุกเยอะจนสีสอบยังมาเดินเซย
เบื่อเฮ็ดหยัง
เอาหันมา
เบื่อเฮ็ดยังแล้วเฮ็ดเก็บมาตะคุ
<laughs>
ตั้งหูมาใจแม่
แผดดวงกับมัน นางบุ้มแล้วจนย้อมเพราะที่สิส่งเขาเมื่อยนะ
เออ
ถ้าโตโบราณไปซักโตเอายาวิตามินเม็ดกินก็ได้
อะไรปะ
เอายาวิตามินเม็ดกินก็ได้ถ้าโตโบราณไปซัก
เอามาใส่
นอนนอนเอามือไก่แกะมา
อะไรแบบ
นอนเอามือไก่แกะ
เออ
เขาก็ยายกล่อง
ไม่น่า
แค่นี้ที่มาใช่
เอายาเทที่ที่นี้ใช่ไหม
กินยังไงนี่ปะ
กินเมื่อละเมื่อละเม็ด ข้าวเม็ดได้เม็ด
ร้านอาหาร
อาหารเด้อข้าว
เออ
มันจะกินก่อนอาหารมันจะมีแห้ง
อ๋อกินเขาแล้วเมื่อกี้นี่กินแล้วสนุก
กินแล้วก็พักแล้วก็
ซักเลยดิ ซักแล้วยังกินแต่มาแรกมันได้กิน
บอก อ๋อมันจะอ้วนนำเนาะ
อืมเดี๋ยวอ้วนไว้ว่าซะ แต่มันขึ้นที่เอาสูมาสูมา
แต่การนี่เราจะอ้วนไว้ไม่ได้จะอ้วนวะ
โอ้ยถ้าจะอ้วนจะได้มากเลยป่ะ เออบ่อ้วน
เป็นไงเป็นได้สายยาดีกระป๋องกินใช่เลย
ก็ บอกวันไหน
ยาดีกระเพาะ
เม็ดแบบยาวๆนะ เดี๋ยวมีมันแบบมันนานอยู่ ของไทย
มันเป็นคนไทย
ยังไงน่ะ
ตัวคนไทยนะมันไม่ใช่ของเรา
เป็นดีไหม ก็มีใหญ่ เนี่ยเพลงที่เป็นยังไง
เขาทำเดือเฮ็ดเขาไปทางเลือดข้อ
เออ
สองพันละ
ไปฟังที่ไหนน่ะ
เดินเงินเข้าไปแล้ว
โอ้ยคือผมไปถ่ายคลิปนะ
เป็น
ว่าประกาศถ่ายประกาศ
เนาะ
เขาถ่าย
โอ้ย ไปถ่ายคลิป
สิบโมง
หักเนาะไปถ่ายคลิปแบบเห็นแต่พ่อน่ะ
บ่ได้ให้ถ่ายก็ยังวะ
นอนเที่ยงกันก็มีเมื่อลงทุนเดียว
ฮะ
บ่ได้ให้ถ่าย
ไม่เคยถ่าย
เป็นยัง
อายคน้
โอ ยเนาะพี่อ้ายยัง
จังมาเขาสิว่า
เขาก็ หาวิธี บ่หาวิธีแก้เนาะแบบ
ก็แม่นเลย
รักษาเนาะแบบ ก็แบ่งปันความรู้ให้เจ้า
เขาก็เห็นแต่ข้อ
จังมาเขาสิว่าโอ้ยสมน้ำหน้าเด้
อืม
คนเฮามันใช่มันสิหักสิชัง
เอาแค่นี้
เที่ยงอยู่ได้เขาเป็นอย่างคุกนี่
บ่
พากันลงกระสะดินทม
เออ
กระแสคือกันนี่แหละ
แต่ไม่เห็นแต่ข้อ
เราแบ่งปันความรู้ให้เขาเจ้า
คือกันมันก็แพ้คือกันหมดแล้วมันจะเป็นยัง มันเป็นบำรุงกระดูกบำรุงยังบ่
เก้าโมงห้าสิบโมงทาง
ร้อยหนึ่ง
ฟังดินพี่น้องเอ้ยเบื่อเฮ็ด
บักง่ายๆ
บัดยายเมือนเขาว่าย่านเขาว่าว่า
มันเป็นยาบำรุงอ่าบำรุง
แต่เบิ่งแบ่งปันความรู้ไปยังดอกเนาะ
กระดูกบำรุงเลือดบำรุงร่างกาย
เพราะว่า
เขาช่วยให้สามเม็ดมันกิน
ย่านเข้าเจ้าว่าให้นะก็เลยบอกกล้า
โอ้สามเม็ดไทยแต่เจ้าบอกกินกินติดต่อกันเนาะไทยเม็ดนึงมันก็เปลือง
อืม
มันบ่อ่านน้ำเฮาบ่
มัน มันบ่ว่ามันเฮายาก
เพราะว่า
ของเรา
ตำตำหุ่งกินกันกับน้ำพ้นเย็นหน่อยเนาะ
น้ำบ่มียังกิน
คักอยู่แล้ว
ให้สร้างขึ้นแบบนี้เด้อ
ไปใส่กันบ่ได้แล้วฝนตกอีก
เออเขาบอกว่าสิ่งที่จะหาอย่าง เอาไปถูกที่ไก่ก็มึงถึงบอกว่าทางเยี่ยมเยี่ยมเลย
เออ
ทางมีรอง
เอาอย่างห้องบนห้องไปออกใส่เอาก่อนย่างเอาย่างมาซื้อไข่จริงๆเลย
เมื่อตุ้มยังคอยเมื่อบ่คือ แล้วมัน พอดีคนที่บ่มืดก็
นอกจากย่ามนี่ต้องซื้อกระบุดมาไว้ <laughs> อย่างไปสบายมัน ซื้อกระบุดมาทำจองอันหนึ่งเนาะ
ว่านะรถขี่ก็ยังบ่มีจะนี่มันยาก
ลุกคือเข้าไปแล้วก็ย่าง
เออ
โลก
รถกับป้าไม่อยู่ตุ้มท่านไปเอา
ซื้อใคร
ตุ้มกระผาเสีย
มา ไปบาวยังไง
มารถหัวจู้มาบ่ได้มือเบื่อเฮ็ดแล้ว มายามคืนก็เบื่อเฮ็ด
เออ
รถกระถิ่นไม่อยู่ว่ามาบ่ได้
ช่วยอยู่ว่าขึ้นทอดมันขาวเนี่ย
เหมาะ เออ
ฮะตั้งก่อนก็ฮะก็ไม่ลงต้องลงตาย
เฮ็ดอีหยังอ่ะ
นี่คือเฮ็ดนี่
เฮ็ด คือเฮ็ดเผิงเขาว่าเฮ็ดเผิงโค่นเฮ็ดเผิงผักหาเฮ็ดเผิงอัน ข้าม
เออ คุณเจ้ากัน
มันดอกดำดำ
คุณเจ้าก็ยังกินใช่เนาะ
เออ
อ้าว
ผมเคยกินนะ
ตัดก่อนคิดไว้
เก็บมาแล้วผู้ลูกพี่ก็ว่ากินได้พี่ก็ว่ากินได้ค่ะกินเรือวะ
จ้า ไม่ใช่ชาติไม่เหล็กโลก
มันเหลือแปดหามันคือเหรียญได้
จานเม็ดนิ่มๆเนาะ
อืมมันมันมันเป็นเนี่ยเนี่ยอย่างทางด้าน
เป็น
เป็นน้ำ
เป็นน้ำบ่เออ
เป็นน้ำ
ความปิดไม่น่ะฮิตไปเมื่อเฮ็ดแต่สามมื้อมื้อที่สี่มื้อหากะมีไปหูมื้อนี้
มือที่สี่ฮะก็มี ฮะก็มีคนหู
เออ
ท่านมันบ่ลงใส่บาตรบ่มีไปหู ลงไปใส่บาตรก็มันปุ่มก็บ่พี่ก็บ่ลงมีไปหู
เกี่ยวเกี่ยวว่า ถ้าว่าอยู่ว่าจะได้พังคน เออแสดงเกี่ยวว่าพังไผ อย่าปากอย่าปากเยอะแล้วนี่จะบอกให้ว่า เออว่าพวกนี้แปลกๆนี่ยังมาว่าที่โทรถามแหล่อยู่ไร
ไอ้เฮายังว่าซุมเจ้าเว้าเล่นกันเนี่ย
เออ
ฮะ
เฮาก็ยังว่าซุมเจ้าเว้าเล่นกัน
หมดเลย
ว่าที่โทรถามแหล่อยู่วันนี้เมื่อไหร่คิดยังมันมียังกันเหรอบ่ทันได้โทร เขามาก่อนเราเห็นก่อน
รวมปิดกันนะมือที่สี่จะหู
เป็นหยังว่าพวกนี้ความลับยังหวา เขาคือมีความลับกับปัว
แล้วก็บอกคอยเดินแบบขนาดว่ารถผ่านทางนอนยังพากันอยู่นะคุ้ม หักปลาลอย
ยัง
ป้าป้าเขาจะจะยินปิดไฟนั่นเขาจะเลี้ยวเห็นแม่ผู้นางน้ำปากคุ้มดีคุ้ม
แก แกนั่นคนก็
ที่เราจะคุยเที่ยวเฮ็ดเขาละเขาจะเข้ามา เดินมันจะถ่ายคลิป
ให้หมู่ค่ะมาเบิ่งนะว่าเนาะ
มาหา
แย่เลย นี่ ง่ายเงี้ย
บ่ยอมไปถ่ายอีกไว้นั่นสินะโอ้ อันนี้ก็เทศทางทอดนะถ่ายบ่บ่
โอ้ใครว่ามา ว่ามาหากระทงกระท่อนถ่ายบ่ถ่ายนั้นกระท่อนน่ะถ่ายอันเอาอันเขาแม่กับเจ๊หลายแดง เฮ็ดยังอ่ะน่ะทั้งดินอยู่จังเรียนบ่ท่านน่ะบ่ท่านถ่ายแล้วท่านน่ะ
บ่ทันได้กิน
ไปย่า ย่าว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดครับ แต่เห็นได้เนาะแต่เห็นแต่ทางมาใส่
เอาต้มมันจืดนะ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงสำนี้นะพี่น้องเด้อ
เอาต้มคน
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
สบายดี
สบายดีอยู่ดีมีแห้งพี่น้อง
เปิดกล้อง
เอา ไป